อาจารย์ทำไมต้องพูดไปดุไปด้วยคะก็สันดานมึงมันชั่ว บางทีอาจารย์ไม่ต้องดุก็ได้ แต่ที่อาจารย์ดุเพราะอะไรกิเลสเรามันหนาแน่น ที่อาจารย์ดุเพื่อให้เราเนี่ยเกิดความกลัว เรารู้ไหมว่าอาจารย์บอกว่าเนี่ยสันดานนิสัยแบบนี้ไม่ดีเลยนะ อย่าไปทำเลยเชื่ออาจารย์เถอะค่อยๆเลิกเนาะถ้าเราเลิกได้เนี่ยมันจะดีกับชีวิตเรามากเลยนะ เลิกไหมเดี๋ยวมึงก็ไปทำอีกเพราะอะไรมันดูไม่ร้ายแรงไงเรานึกออกปะเหมือนลูกเราติดยาเสพติดมาแล้วเราจับได้ว่ามันเสพยาแล้วพูดว่าไม่เป็นไรนะลูกเริ่มต้นใหม่นะยาเสพติดเดี๋ยววันหนึ่งก็เลิกได้ไม่เป็นไรหรอกค่อยๆค่อยๆเลิกไปก็ได้มันไม่ได้ผิดอะไรมากมายหรอกแต่มันก็ผิดนะลูกเราค่อยๆเลิกไปทีละนิดนะเราคิดว่าลูกมันจะโอเคไหม โอเคทำไมจะไม่โอเคโอเคที่จะกลับไปเสพต่อไง เพราะมันไม่รู้ว่าผิดมากขนาดไหนไงแต่ในทางกลับกันแม่พ่อบอกว่าถ้าทำแบบนี้นะกูจะเอามึงเข้าตารางกูจะส่งไปบำบัดถ้ามึงไม่ยอมเลิกวันนี้มันจะเริ่มไปอีก emotion หนึ่งนะมันจะอีก feeling หนึ่งเลยนะลูกจะถึงความกลัวเลยเพราะอะไรเราขู่มันว่าถ้าทำแบบนี้อีกกูจะตัดมึงจากความเป็นลูกถ้ามึงทำแบบนี้กูจะส่งมึงถ้ำกระบอกนะ มึงจะไม่มีโอกาสได้อยู่ที่บ้านถ้าเลิกไม่ได้กูจะไล่มึงออกจากบ้านเลือกเอามึงจะอยู่มึงจะไป เป็นไง feeling มันต่างไงนะทีนี้ลูกจะเกิดความกลัวไหมมันจะเริ่มเกิดความกลัวมันจะเริ่มแบบเวลามันจะทุกครั้งที่มันจะเสพมันจะเริ่มคิดแล้วว่าเขาจะทำกับกูจริงหรือเปล่าวะเขาจะไล่กูออกจากบ้านจริงไหมเพราะอะไรเขาเริ่มมองเห็นโทษ ดังนั้นเวลาเราชี้โทษจำไว้ต้องชี้ให้ขาด ผิดคือผิด เราไม่เคยเห็นวัดครูบาอาจารย์วัดป่าใช่ไหม เวลาเขาสอนพระเนี่ยเขาสอนแรงมากนะ กิเลสเนี่ยโอ้โห มันไม่ได้เลยเพราะกิเลสมันหนา หน้าที่ของคนเป็นอาจารย์ต้องกระแทกกิเลสให้หลุด ให้แตกกระจายไม่ให้รวมกันกิเลสรวมกันไม่ได้รวมกันที่ไหนชิบหายที่นั่น กิเลสต้องทำให้กระจัดกระจายต้องทำให้แตกตัวต้องทำให้ตั้งไม่ได้ต้องทำให้รวมไม่ได้ แต่พวกเราเนี่ยพยายามรวมกิเลสเข้าหาตัวเองตลอดเวลาต้องทำให้แตกกระจัดกระจายอย่าให้ตั้งมั่นคงอย่าให้มันรวมกันอยู่ในปัจจุบันขณะได้ ต้องทำให้แตกกระจัดกระจายออกไป <coughs> ดังนั้นหน้าที่เราเนี่ยต้องพยายามทำให้เหตุปัจจัยเหล่านี้กิเลสตัณหาอันหนาแน่นเนี่ยให้มันหมดไปได้ในปัจจุบันขณะ อาจารย์จึงต้องใช้วิธีการดุด่าว่ากล่าว พระพุทธเจ้าทรงบอกว่าเราจะขนาบเธอแล้วเราจะขนาบเธออีกเราจะสอนเธอแล้วเราจะสอนเธออีกไม่มีหยุดผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจักทนอยู่ได้ เพราะฉะนั้นใครทนต่อการดุด่าว่ากล่าวของอาจารย์ได้ไอ้คนนั้นเราจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์และไอ้คนนี้จะรอดอยู่ได้ในปัจจุบัน แต่ใครปวกเปียกอ่อนแอต่อกิเลสตัณหาไอ้พวกนี้จะแพ้ภัยตัวเองสุดท้ายกลับเข้าไปล่มจมล้มเหลวกับกิเลสตัณหาเหมือนเดิม ทำไมเวลาคนมานั่งพูดคำถามกับอาจารย์ว่าอาจารย์อกหักทำยังไงดีทำไมอาจารย์ด่าสาเสียเทเสียด่าให้สำนึกไม่ทันเลยเพราะอะไรมันกระตุกตอนนี้เลยมันจะได้มีจิตกำลังเข้มแข็งโอเคเข้มแข็งแล้ว มันเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆเราจะไม่นั่งทุกข์ใจทำไมในเมื่อมันไปมีคนใหม่แล้วคุณจะไปสนใจมาทำไม พอเวลามันกระตุกโดนกระแทกเข้าไปทีนึงอ่ะมันเปลี่ยนตัวเองได้เลยบางทีมันก็ต้องโดนอะไรแรงๆเหมือนกันนะกระแทกเข้าไปอย่างเงี้ย บางทีมันต้องมียาหนักยาแรงแตกต่างกัน คนที่มีโอกาสในการเจออาจารย์เนี่ยตัวต่อตัวมันจะมียาหนักยาแรงแตกต่างกัน บางคนอาจารย์จะพูดดีมากเพราะอาจารย์รู้จิตของเขาว่าในขณะเนี้ยเขาต้องรับประมาณไหนบางคนอาจารย์กระแทกแรงมากเพราะอาจารย์รู้ว่าคนคนนี้ต้องกระเทาะแรงๆไม่งั้นมันไม่พอ แต่เวลาเราดูไลฟ์สดอาจารย์อ่ะ อาจารย์ต้องทำยังไงอาจารย์ต้องให้ยากลางๆยากลางของอาจารย์ไม่ใช่แบบว่ายาปวกเปียกยาอ้อแอไม่อาจารย์ใช้ยาแบบนี้กระแทกอย่างเดียวเลยรับได้คือรับรับไม่ได้ออกไปก่อน ไปทำใจก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่วันไหนพร้อมค่อยเข้ามาวันนี้อยู่ไม่ได้ออกไปก่อนอาจารย์เลยเลือกใช้ยาแบบนี้กระแทกเลยใครพอใจอยู่ต่อใครไม่พอใจออกไปก่อนวันหนึ่งถ้าเข้าใจได้ค่อยกลับเข้ามา วิธีการกระแทกแบบนี้มันเป็นการคัดอีโก้คนนะ ความเขาเรียกว่าอะไรอัตตาตัวตนน่ะใครมีอัตตากับอาจารย์มากเวลาอาจารย์ด่าฟังไม่ได้เลยคำพูดคำจาเขาฟังไม่สนใจเนื้อหาที่อาจารย์พูด ต่อให้อาจารย์พูดดีแค่ไหนเขาก็ไม่สนใจเพราะอะไรเขาเจาะจงมาที่ตัวอาจารย์ ดังนั้นเวลาอาจารย์สอนอาจารย์จึงไม่สนใจว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบเพราะสิ่งที่อาจารย์สอนมันล้วนแล้วแต่กอบด้วยประโยชน์ใครเก็บได้คนนั้นย่อมได้ประโยชน์ใครเก็บไม่ได้คนนั้นก็เสียประโยชน์ไป ของวางไว้จะหยิบก็ได้ไม่หยิบก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปยืนด่าเขา